สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นวิดีโอแนะนำเรื่องการสำรองฐานข้อมูล PhpBB นะคะและการเรียกใช้ฐานข้อมูล PhpBB นะคะก่อนอื่นนะคะเมื่อผู้ใช้ทำการล็อกอินเข้ามาใน ระบบด้วยสถานะแอดมินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้ผู้ใช้เข้าไปที่หน้าควบคุมนะคะ แล้วเข้าไปที่การบำรุงรักษาค่ะ เลือกสำรองฐานข้อมูลนะคะ ก่อนอื่นเราต้องทำการสำรองฐานข้อมูลก่อนเนาะ แล้วก็ ในการสำรองฐานข้อมูลก็จะมีตัวเลือกของการสำรองไฟล์นะคะว่าจะสำรองไฟล์เป็นประเภทไหนนะคะยกตัวอย่างเช่นจะสำรองไฟล์ทั้งโครงสร้างและข้อมูลหรือเฉพาะโครงสร้างหรือเฉพาะข้อมูลนะคะในที่นี้นะคะเราก็จะเลือกทั้งโครงสร้างและข้อมูลนะคะ ส่วนประเภทของไฟล์นะคะเราจะเลือกเป็น gzip นะคะ การกระทำเราจะเก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์หรือว่าดาวน์โหลดออกมาเป็นไฟล์ข้างนอกไว้เก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ของเรานะคะแต่ในที่นี้เราจะเลือกเก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์นะคะ ในที่นี้เราจะเลือกตารางนะคะว่าเราจะ สำรองฐานข้อมูล สามารถ เลือกทั้งฐานข้อมูลได้นะคะก็คือเลือกทั้งหมดก็คือจะเลือกตารางทุกตารางที่มีอยู่ในฐานข้อมูลของเราหรือเลือกแค่ตารางใดตารางหนึ่งนะคะในที่นี้เราจะเลือกแค่ตารางใดตารางหนึ่งและทำการตั้งค่านะคะ อันนี้ก็จะถือว่าเป็นการสร้างไฟล์สำรองของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือสำรองฐานข้อมูลของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นการนำกลับมาใช้ใหม่การนำไฟล์กลับมาปรับปรุงแก้ไข ฐานข้อมูลเดิมนะคะให้คลิกที่นำกลับมาใช้ใหม่นะคะ เราก็ดูว่าเวลาวันที่ที่เราทำการสำรองไฟล์ที่เราต้องการคือวันไหนนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น ไฟล์ที่เราทำการสำรองไว้ล่าสุดนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะสำหรับ ผู้ใช้สามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์ที่เราสำรองไว้ดาวน์โหลดไว้ข้างนอกคือที่เราเลือกไว้ว่าเราจะสำรองไฟล์ด้วยการดาวน์โหลดเนี่ยไว้ข้างนอกเข้ามาได้นะคะด้วยการกดปุ่มดาวน์โหลดไฟล์สำรองแต่ในที่นี้คือเราทำการสำรองไฟล์ไว้ในเซิร์ฟเวอร์นะคะ เราก็เลือกไฟล์ที่เราทำการสำรองไว้แล้วก็คลิกเริ่มการซ่อมแซมนะคะ บอร์ดก็จะถามว่าคุณยืนยันที่จะ restore ไฟล์สำรองที่เรา backup ไว้ได้ไว้หรือไม่นะคะให้กดปุ่มใช่ค่ะ พอกดปุ่มใช่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฐานข้อมูลของ PhpBB ของเราก็จะทำการซ่อมแซมตัวเองแล้วก็จะขึ้นเป็นสีเขียวเพื่อแสดงว่าเราทำการ ปรับปรุงฐานข้อมูลของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับการติดตั้งฐานข้อมูลนะคะสำหรับการสำรองฐานข้อมูลและการเรียกฐานข้อมูลที่เราสำรองไว้กลับมาใช้ใหม่ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ